สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าธรรมะกับใจสงบที่นี่เราจะมาน้อมนำคำสอนจากพระไตรปิฎกพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถ่ายทอดเป็นถ้อยคำที่เข้าใจง่ายฟังสบายใจแต่ยังคงไว้ซึ่งความลึกซึ้งและความจริงแท้ ธรรมะเปรียบเสมือนแสงสว่างนำพาชีวิตของเราจากความมืดแห่งอวิชชาไปสู่ความสงบเย็นและความพ้นทุกข์ในแต่ละตอนเราจะคัดเลือกพระสูตรพระธรรมเทศนาแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นสคริปต์สั้นๆกระชับเพื่อให้ทุกท่านสามารถฟังและเข้าใจได้ง่ายไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดหรือทำสิ่งใดอยู่ก็ตามช่องเล่าธรรมะกับใจสงบ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางในชีวิตของท่านช่วยชี้แสงไฟเล็กๆแห่งปัญญาให้ใจได้พบความสงบที่แท้จริง ความมืด ยิ่งกว่าโลกันตะนรก ภิกษุทั้งหลายโลกันตะนรกมีแต่ความทุกข์มืดมิด คลุ้มมัวด้วยหมอก สัตว์ทั้งหลายที่ตกอยู่ในโลกันตริกนั้น ไม่ได้รับแม้ซึ่งรัศมีของพระจันทร์และพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดวงที่มีฤทธิ์มีอานุภาพยิ่งใหญ่ ภิกษุทั้งหลาย ความมืดนั้นมากแท้จริง แต่ยังมีความมืดที่น่ากลัวกว่านี้อีก อะไรเล่า คือความมืดที่ยิ่งกว่าความมืดแห่งโลกันตะนรก คือเมื่อสมณะหรือพราหมณ์ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บุคคลเหล่านั้นย่อมยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดแก่ตายโศกร่ำไรทุกข์โทมนัสและความคับแค้นใจเมื่อยินดีแล้วย่อมปรุงแต่งเมื่อปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืดคือวัฏฏะเกิดบ้างตายบ้างไม่พ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์ผู้รู้ชัดว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาย่อมไม่ยินดีในสังขารเมื่อไม่ยินดีก็ไม่ปรุงแต่งเมื่อไม่ปรุงแต่งก็ไม่ตกไปสู่ความมืดแห่งการเกิด บุคคลเหล่านี้ย่อมพ้นจากความเกิดแก่ตายและพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ธรรมธาตุและปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาเรียกว่าธรรมัตถิตา คือความเป็นกฎแน่นอนแห่งธรรม เรียกว่าธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมีเรียกว่าอิทัปปัจจยตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด ส่องทางแก่ผู้ยังไม่รู้ ให้เข้าใจตามเป็นจริง เพราะฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นธรรมที่พระตถาคตตรัสรู้ชัด เป็นการประกาศกฎแห่งเหตุปัจจัยว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเช่นนี้ไม่ขึ้นกับกาลเวลา ไม่ขึ้นกับบุคคล ตถาคตเพียงแต่ค้นพบและเปิดเผยแก่โลก เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายรู้ทางที่ถูก และพ้นจากทุกข์ได้ อสังขตธรรม นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ถูกปรุงแต่งย่อมมีอยู่จริง ถ้าหากธรรมชาติที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ถูกปรุงแต่งนั้นไม่มี การสลัดออกจากสิ่งที่เกิด สิ่งที่ดับ สิ่งที่ถูกปรุงแต่ง ก็จักไม่ปรากฏในโลกนี้เลย แต่เพราะธรรมชาติอันไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ถูกปรุงแต่งนั้นมีอยู่ การสลัดออกจากสิ่งที่เกิด ที่ดับ ที่ถูกปรุงแต่งจึงปรากฏ นี่แหละคืออสังขตธรรม หรือนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย อสังขตธรรมนี้มีลักษณะสามอย่างคือ หนึ่ง นาอุปาโทปัญญายติ ไม่ปรากฏว่ามีการเกิดขึ้น สอง นวโยปัญญายติ ไม่ปรากฏว่ามีการเสื่อมไป สาม นทิตสัสสะอัญญตัมปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่แล้ว ไม่ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย อสังขตธรรมนี้จึงเป็นธรรมอันสงบเย็น ไม่ถูกรบกวนด้วยความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ไม่ขึ้นกับเวลา ไม่แปรเปลี่ยน ผู้ใดรู้ชัดตามความเป็นจริง ย่อมหลุดพ้นจากวัฏฏะแห่งสังสาร อวิชชาและขันธ์หก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เงื่อนต้นแห่งอวิชชาไม่ปรากฏ ไม่อาจชี้ได้ว่าเริ่มมีเมื่อใด แต่เราตรัสชัดว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี อวิชชาย่อมมีเพราะอาศัยปัจจัยเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ตาไม่เที่ยง หูไม่เที่ยง จมูกไม่เที่ยง ลิ้นไม่เที่ยง กายไม่เที่ยง ใจก็ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เนตัมมา นั่นไม่ใช่เรา เนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะเมโสอัตตา เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ อริยสาวกย่อมเบื่อหน่ายแม้ในตาแม้ในหู เบื่อหน่ายแม้ในจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด นิพพินธรรมวิรชาติ เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น วิราคาวิมุจจติ เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อวิชชาจึงเป็นเหตุใหญ่ในวัฏฏะ เมื่อดับอวิชชาได้ ก็สิ้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง การดำรงอยู่ของพระสัทธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว ถ้าพวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังมีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา มีความเคารพยำเกรงในพระธรรม มีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ มีความเคารพยำเกรงในสิกขา และมีความเคารพยำเกรงกันและกัน พระสัทธรรมก็จะดำรงอยู่ได้นาน ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการที่ทำให้พระสัทธรรมตั้งมั่นไม่เสื่อมสูญคือ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเล่าเรียนพระสูตรที่ทรงจำไว้ดี ด้วยบทและพยัญชนะที่ตั้งไว้ดี แม้อรรถแห่งบทก็ถูกต้อง ธรรมจึงไม่ผิดเพี้ยน ไม่ทนรับการพร่ำสอนได้โดยเคารพ ภิกษุผู้พหูสูตรเล่าเรียนมาทรงจำพระธรรมและวินัยบอกแก่ผู้อื่นโดยเคารพ เมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับไป พระสูตรย่อมไม่ขาดเค้ามูลมีหลักฐานอยู่ ภิกษุผู้เถระไม่มักมาก ไม่ย่อหย่อน เป็นผู้นำให้ผู้ฟังยึดถือสิ่งที่พระองค์ตรัสเป็นคำสั่งสอนอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เลื่อมใสในพระสัทธรรม ย่อมมีสุข พระพุทธเจ้าผู้เป็นมัคคัญญูมัคควิทูมัคคโกวิโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้คนทั้งหลายรู้ได้ทำมรรคที่ยังไม่เคยมีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตจึงชื่อว่ามัคคัญญูผู้รู้มรรคมัคควิทูผู้รู้แจ้งในมรรคมัคคโกวิโท ผู้ฉลาดในมรรค ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมรรคเป็นผู้ตามมาในภายหลังนี่แหละคือความแตกต่างอันสำคัญระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกษุผู้เป็นปัญญาวิมุตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดตถาคตประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยม เมื่อนั้นแสงสว่างอันใหญ่หลวงก็ปรากฏขึ้นในโลกยิ่งใหญ่กว่ารัศมีของพระอาทิตย์และพระจันทร์ยิ่งใหญ่กว่าฤทธิอานุภาพของเทพทั้งหลาย แม้ในโลกันตนรกอันมืดมิดซึ่งแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ส่องไม่ถึงยังปรากฏแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้เพราะการอุบัติขึ้นแห่งพระตถาคตสัมมาสัมพุทธะ สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้นย่อมรู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้นและร้องขึ้นว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายยังมีสัตว์อื่นอยู่ที่นี่ด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นอัศจรรย์ครั้งใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะการบังเกิดขึ้นแห่งตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่เป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัย หนทางหรือปฏิปทานั้นคืออะไรเล่าคืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สาม สัมมาวาจาการเจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะการกระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะความเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติความระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิความตั้งมั่นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละคือทางอันเอก หนทางเดียวที่ตถาคตประกาศไว้เพื่อความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่มีหนทางอื่น ไม่มีปฏิปทาอื่น ที่จะนำสัตว์ทั้งหลายให้ก้าวพ้นวัฏฏะแห่งความเกิดแก่เจ็บตายนอกจากอริยมรรคมีองค์แปดนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงตั้งความเพียรเพื่อให้รู้ตามความจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละคือหนทางเดียวที่นำสัตว์ทั้งหลายออกจากภัยทั้งปวง เข้าสู่พระนิพพานอันเกษม สิ่งที่ไม่เกิด ไม่ดับ อสังขตธรรมในอิติวุตกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มิได้เกิดขึ้น อชาติมิได้เป็น อภูตมิได้ถูกทำ อกฎมิได้ถูกปรุงแต่ง อสังขตะนั้นมีอยู่จริง ถ้าหากว่าสิ่งที่ไม่เกิด ไม่เป็น ไม่ถูกทำ ไม่ถูกปรุงแต่งนั้น ไม่มีอยู่ แล้วไส การพ้นไปจากสิ่งที่เกิด สิ่งที่เป็น สิ่งที่ถูกทำ สิ่งที่ถูกปรุงแต่ง ก็จักไม่ปรากฏในโลกนี้เลย แต่เพราะสิ่งที่ไม่เกิด ไม่เป็น ไม่ถูกทำ ไม่ถูกปรุงแต่ง มีอยู่จริง ดังนั้น การพ้นไปจากสิ่งที่เกิด สิ่งที่เป็น สิ่งที่ถูกทำ สิ่งที่ถูกปรุงแต่ง จึงปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลายได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยสิ่งที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ปรุงแต่งนั่นเอง สัตว์ทั้งหลายจึงมีทางรอดออกจากวัฏฏะแห่งความเกิด แก่ เจ็บ ตาย นี่แหละคือพระนิพพาน อสังขตธรรม อันสงบเย็น มิได้เป็นสิ่งที่ใครปรุงแต่งขึ้น แต่ดำรงอยู่โดยธรรมชาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดรู้จักสิ่งที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ปรุงแต่งนี้ด้วยปัญญา ย่อมพ้นจากความผูกพันแห่งสังสารวัฏบรรลุธรรมอันเกษมจากโยคะทั้งปวง พระนิพพาน ทางเดียวที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ ดูก่อนพราหมณ์ สมมุติว่ามีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤห์เข้ามาหาท่านแล้วถามว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ขอท่านจงบอกทางแก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านก็บอกเขาว่า เอาทางนี้ไปเมืองราชคฤห์เถิด ไปครู่หนึ่งจักพบหมู่บ้านนั้นจักเห็นนิคมโน้นจักพบสวนและป่าอันน่ารื่นรมจักเห็นสระโบกขรณีอันงาม แล้วจักถึงเมืองราชคฤห์ แต่ดูก่อนพราหมณ์ แม้ท่านพร่ำบอกทางไว้อย่างชัดเจน บุรุษผู้หนึ่งกลับหลงไปผิดทาง ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่งกลับเดินไปถึงเมืองราชคฤห์โดยสวัสดี เพราะเหตุใดเล่า เพราะเมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ หนทางก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้บอกทางก็ยังตั้งอยู่ แต่การจะถึงหรือไม่ถึงนั้นขึ้นอยู่กับบุรุษเอง ฉันใดก็ฉันนั้น พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกทั้งหลาย บางพวกก็ได้บรรลุพระนิพพาน บางพวกก็ยังไม่ได้บรรลุ ดูก่อนพราหมณ์ ในเรื่องนี้เราทำได้เพียงชี้บอก เพราะเราตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงเพียรปฏิบัติตามทางที่เราชี้ไว้ คืออริยมรรคมีองค์แปด เพื่อเข้าถึงพระนิพพานอันเกษมจากโยคะทั้งปวง พระพุทธเจ้าทรงห้ามบัญญัติเพิ่มและห้ามเพิกถอน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราล่วงไปแล้ว เธอทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ จักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว แต่จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัด ตราบใดที่ภิกษุทั้งหลายยังรักษาสิกขาบทเหล่านี้ไว้โดยมั่นคง ตราบนั้นความเจริญก็เป็นสิ่งที่หวังได้ และความเสื่อมถอยก็จักไม่มีเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเพิ่มสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ หรือการเพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว ย่อมทำให้พระธรรมวินัยวิปริตเสื่อมลง ไม่เป็นไปเพื่อความยั่งยืนแห่งพระสัทธรรม เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงรักษาสิกขาบททั้งหลายไว้โดยมั่นคง ไม่เพิ่ม ไม่ตัด ไม่บิดเบือน ตั้งใจศึกษาในวินัยนี้ให้เต็มที่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรือง และไม่เสื่อมสูญไปก่อนกาลอันควร